สวัสดีครับแฟนธรรมะทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาหาเลขฮานอยวันที่1กันนะครับ วันนี้มีหวยไทยเราด้วยนะครับรัฐบาลไทยของเราด้วยนะครับ เช่นเคยนะฮะเดี๋ยวเริ่มเลย เอาผลของวันที่31ครับ มาหา เลขวันที่1นะครับเหมือนเดิมนะฮะเช่นเคย โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยนะฮะผลออกเมื่อวาน622นะครับ เบิ้ล2วันติดนะครับ ห่างมานานจัด อ๋อเดือนนี้22ออก2ครั้ง โอเคครับเริ่มเลย622นะครับ622นะครับอันนี้คูณด้วยสูตรนะครับ สูตรเราเหมือนเดิมครับ828นะครับ คูณนะฮะ6 8 48นะครับ2 2เป็น4นะครับ2 8 16นะครับ ได้นี่นะฮะ8 4 6ครับ แถวที่1นะครับ2ตัวจับบวกกันหมดนะครับ8บวก4เป็น12นะครับ4บวก6เป็น0อ้าวไล่2 0เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเลยนะครับตัวเลข จับเลขทั้งหมดเรียงกันนะครับตัวไหนชนกันตัดออกนะครับ4 1 8อันนี้4 4ตัดออกนะครับไม่เอานะฮะ แล้วก็จะเป็น6นะครับ4บวก1เป็น5 1บวก8เป็น9 8บวก4เอ้ย8บวก6เป็น14นะครับ ได้5 9 4 2ตัว5บวก9เป็น14นะครับ9บวก4เป็น13นะครับ ได้4 3และก็2 0นะครับ วันนี้นะครับวันที่1นะครับ หวยไทยผมทำได้ตัวนี้นะ อันนี้ใช้สูตรแบบว่า บวกกันเหมือนเดิมนะผลของงวดที่ผ่านมานะงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วก็คือวันที่31เอ้ย ที่ไหน เดือนที่แล้วครับวันที่16ครับ16 17เนี่ย16วันที่17ครับ17กุมภาพันธ์มกราครับ นะครับ ได้00นะครับ00ก็จะเป็น01 02นะครับ09 08นะครับ3ตัวก็เป็น919นะครับ อันนี้ ไทยนะครับ ไทยกับฮานอยมันจะ2รอบ3รอบแล้วครับมันจะ สลับกันไขว้กันครับ เลขของไทยไปออกฮานอยฮานอยมาออกของไทยนะครับจับตาดูนะครับงวดนี้ เลขมาเดียวกันนะครับ02กับ00เดี๋ยวเรามาใส่ตัวเลขฮานอยเลยนะครับ นี้วันที่1นะครับ เดือน2ปี62นะครับ เลขที่ได้ก็คือ20แล้วก็43นะครับ ขึ้นลงเหมือนเดิมนะฮะ20 21 22 30 40โอ้ยแคบจัง นี่ก็จะเป็น29 28 10 00นะครับ43เป็น44 45อันนี้5 3 6 3นะครับ42 41นะครับ3 3 2 3นะครับ วันนี้มีเบิ้ลอีกนะครับวันนี้22 00 33 44ครับ มีตัวไหนชนกันไหมครับไม่มีนะครับ ดูตามด้วยแล้วนะเผื่อผมพลาดนะครับ3ตัว 46แล้วก็594นะครับ ครับเบิ้ลก็จะมี00ครับ22 33 44ไม่แน่ครับอาจจะมาเบิ้ลอีกก็ได้นะครับเดือนใหม่แล้วนะครับ อันนี้ผลนะครับ ส่วนเลขประจำเดือนเดือนนี้ รออีกสัก 3-4 งวดนะครับจะดูทิศทางก่อนนะครับ ว่าจะมาแนวไหนนะฮะเดือนนี้ เมื่อวานเข้า22นะครับ เมื่อวานเข้า22นะฮะ ก็มีเบิ้ล หลังจาก44ของเมื่อวันที่30นะครับ44ก็มาเข้า22สังเกตแถวนี้มันจะเข้ามากกว่านะครับแถวแรกเอามาดูตรงนี้ก็ได้ครับ นี่มาแถวนี้หมดเลยครับข้างหลังมาก็ โซนนี้ครับแถวที่1นะครับ นี่เข้าติดกันมา8งวดแล้วนะครับตั้งแต่วันที่24นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8โอเคครับวันนี้ก็ลองลุ้นอีกทีนะครับว่าจะเข้าต่อไหมฮะสำหรับ ฮานอยวันที่1นะครับ นี่นะฮะเลขที่ได้ก็คือ20แล้วก็43นะครับ3ตัวเป็น846 594นะฮะ มีเบิ้ล00 22 33 44นะครับ นี่คือ หวยไทยของเรานะครับวันที่1นะครับ00นะครับ00 01 02 09 08 3ตัวเป็น919นะครับ919นะครับ เห็นว่าใกล้เคียงนะครับกับฮานอยนะครับแถวที่1นะครับ ตัวเลขใกล้เคียงนะครับลองดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับทั้งไทยและก็ฮานอยเลยนะครับ ลุ้นไทยเสร็จก็ฮานอยต่อนะฮะ มีโอกาสอยู่นะครับฮานอยออก 6:30 นะฮะ ไทยก็ประมาณเกือบ4 โมงนะครับ โอเคครับส่วนคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ